ในฐานะ ซี อี โอ บริษัทผมก็ขอบคุณทุกคนที่มากันวันนี้มากนะครับ
ผมไปร้องเพลงมา
ตอนซ้อมซ้อมอะไรบอกเขาไปดิ
ฮะ
ตอนซ้อมเราซ้อมเพลงอะไรนะ
นี้มีสอง
กับเพลงอะไร
มีซองเหมือนกัน
คำแพงไม่รู้จะ
เออ
เรื่องนี้
มหาลัยวัวชนคำแพงแต่ร้อง
เรียนไปแล้ว
ทักษะ
ท้อว่ะ
ครับผม
มาโชว์แล้วก็ร่วมงานครับ
ตังจิวะกูได้
ありがとうございますสวัสดีคร
สวัสดีครั
บพวกเรานักแสดงจาก
ับพวกเราจาก Love Sick สองพันยี่สิบสี่ครับ
Love Sick สองพันยี่สิบสี่ครับ
รู้เลย สวัสดีครับผมพบนะครับปองภพสงครามเชียวกรรับบทเป็นพีทใน Love Sick สองพันยี่สิบสี่ครับ
พี่ไม่เอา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 พี่ไม่เอาผมขอพี่ผมขอพี่อย่า
ไม่ไหนไม่ไหน
อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาพี่ผมขอพี่
ไม่ไหนก่อนไม่ไหน เอาใหม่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 
ขอขอขอโทษจริงครับขอโทษอย่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กันเนาะงั้นงั้นเปลี่ยนเป็นเริ่มจากฝั่งนี้อ่า
ครับ สวัสดีครับ ผมเชนครับ
เกือบไม่ได้สัมต่อกันแล้วทีเดียวเชียวนะครับ
เชนเชนอะไรครับ เชนเฉยๆ
สวัสดีครับผมเชนครับ นักแสดง Love Sick สองพันยี่สิบสี่แล้วผมเป็นเปอร์ครับ
อ่า
อ่ะไป
สวัสดีครับผมโฟครับรับบทเป็นฟี่ครับผม
สวัสดีครับผมเอ็นเจครับแล้วผมเป็นโอมครับผม
สวัสดีครับผมกิตครับรับบทเป็นเอิญใน Love Sick สองพันยี่สิบสี่ครับ
ครับผม
ผมไม่ต้องอีกครั้ง สวัสดีครับพบนะครับรับบทเป็นพีทใน Love Sick สองพันยี่สิบสี่ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานน่าจะเป็นครั้งแรก เนาะแล้วก็เรามาโชว์ด้วย นะคะโชว์อะไรยังไงบ้าง
เรียกได้ว่าดีเลยครับเพราะว่าบอกว่าโชว์นี่ค่อนข้างเป็นไปตามที่ซ้อมเลยครับเพราะว่าตอนที่ผมนั่งดูโชว์ก็เหมือนที่ซ้อมเลยเพราะว่าตอนซ้อมนี่เราซ้อมมาสองเพลงนะครับเป็นเพลง
เพลงอะไรบ้างฮะ มหาลัยวัวชนฮะ
กับ
คำแพง
ครับผมแต่ว่าร้องรักศาสตร์นะฮะ ใช่
ฮะ
จริงๆด้วยอันนี้เดี๋ยวเบื้องหลังเขากำลังจะลง
ไม่เราเราก็มีไปซ้อมกันมาใช่
หมายถึงรักศาสตร์
ครับมหาลัยวัวชน
อืม
ก็คือไปไปซ้อมเพลงนิดหน่อยครับใช่ครับก็แบบมีแบบไปแต่งมาเพิ่มอะไรพวกนี้ครับผมใช่
มีแรปด้วยพี่เขาแต่งมาวันนี้
จริงฮะ แล้วไม่รู้เรื่องไงตะกี้
one two three ไป
อันหนึ่งลืมฮะ
เฮ้ยโอ้โห
อย่าให้ทุกคนผิดหวังที่เร็ว
อ๋อโอเคฮะ
ฮะ พี่เปิดดูหน้าเมสซี่แล้วพี่ก็แรปได้
แน่นอนนะ
โอเค one two three ไป
คนบ้าอะไรดูแล้วคนน่ารักหน้าตามุงมิงไม่โคตรจะน่าฟัดวาจาถ้อยคำดูดีแล้วว่าฉันน่ารักขนาดนี้ยังเอามาเป็นที่รักรักเอ้ยไม่ใช่ผิดฮะโทษที
เอาเป็นว่าดูในโชว์ดีกว่า
เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานเนี่ยได้เจอแบบว่า ในวงการเยอะเลย อ่ะ
เชนดีกว่ามาเชน
เชนดีกว่าเชน
รู้สึกไงครับเชน
ครับ รู้สึกว่า เขาดูเป็นมืออาชีพดีครับ
อ้าวแล้วเราอ่ะ
แล้วเรา
เรากำลังเหมือนแบบเพิ่งเพิ่งมาเป็นน้องใหม่ครับ
เป็นต้นกล้า
แล้วเป็นยังไงเชนไม่มีสกายเนี่ยมาคนเดียวมันเลยแบบพูดไม่ค่อยออกหรือเปล่าหรือยังไง
เงาเงาอ่ะ
เหงามากเลยครับ โอ้โห โคตรเหงาเลยครับโคตรเหงาเลย ครับผม
ห้าคนตรงนี้เป็นอากาศมั้ง
อ่าแล้วเขาก็ลูก
ครับก็
เป็นไงบ้างวันนี้ได้มาออกงานคู่กับ เอ็น เจ
ปกติจะเป็นอ่า
โปรอีเวนโตโต้นะครับ
โฟโตโต้ หรือว่า เอ็น เจ โตโต้แต่วันนี้เป็น
อ่ะใครขึ้นก่อนเลยอ่ะ
เอ็น เจ โฟก
เออ
เอ้ยแต่ถ้าซ้ายมาขวาเนี่ยต้องโฟเป็นเจนะ
ก็ เป็นเฮียโฟกนะครับกับน้องเอ็นเจครับผม
เออ
ไม่ไหน
หมวยหมวยเจหมวย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พูดพี่พูด
เฮียโฟกับหมวยเจอ่ะว่าไงบ้างคะวันนี้มาออกงานด้วยกัน
อ๋อ ก็ เป็นเกียรติก็ได้นะครับ <laughs> ที่ได้ออกงานกับ เอ็น เจ แต่ว่าก็เป็นเกียรติจริงๆครับที่ได้เจอรุ่นพี่นักแสดงมากมายขนาดนี้
พี่ๆแบบว่าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยแล้วก็พี่ๆทุกคนแบบว่า friendly กับพวกเรามากครับผมก็ทั้งได้ถ่ายคอนเทนต์ลงช่องไปแล้วก็ได้ไปช่วยถ่ายคอนเทนต์กับแบบว่าร่วมถ่ายคอนเทนต์กับพี่ๆครับ
ได้พูดคุยกับพี่ๆด้วยครับ
ได้พูดคุย
ได้มาเจอกันได้เป็น passion ในการแบบว่าทำงานด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะสำหรับ กับโอ๊คนะคะ
ถามว่าอะไรนะ
ขอบคุณนะ
ไม่พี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 ่ไม่งอนเขาดิ
อ๋อครับผม
ไม่เอา เราจะออกลูกงอน
ออกงานใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นไงบ้างได้มาเจอแบบว่ารุ่นพี่ในวงการหลายหลายคนเนาะ
อ่า ถือว่าสนุกครับแล้วก็แบบได้มาแบบมาเจอรุ่นพี่ถือว่าแบบได้เหมือนเป็นมีเอ้ยเอ้ยอะไรวะก็ได้เหมือนมาทำความรู้จักครับกับรุ่นพี่ทุกคนเหมือนได้แบบให้มาแบบ มาเปิดประสบการณ์ที่แบบเราได้มาเจอรุ่นพี่เขาก็บอกว่ามีอะไรบ้างในงานต่างๆอะไรประมาณนี้ครับถือว่าแบบได้มาร่วมจอยสนุกสนุกครับผม
feel บ้านนอกเข้ากรุง
ใช่
อ่ะค่ะโอ๊คล่ะคะเป็นไงบ้าง
นอกจากนั้นก็เหมือนจากการที่เรายังเป็นรุ่นน้องครับ เรายังทุกคนก็ หน้าใหม่เนาะในวงการ ทุกคนก็ได้มาดูครับว่าเอ้ยตัวอย่างที่ดีเป็นยังไงครับแล้วก็ได้รู้ถึงเส้นทางที่จะเดินต่อไปด้วย
ได้ได้ได้ก็จะได้แบบว่าได้รู้จักแล้วก็รู้ว่าโอเคมีใครอะไรยังไงบ้างเนอะ
คือ
ใช่
คือถ้าสมมติพี่พูดแบบเนี้ย
เป็นแรงบันดาลใจ
วันหนึ่งที่เราเป็นรุ่นพี่ปุ๊บอะรุ่นน้องเขาต้องมองดูพวกเราเป็นตัวอย่างในวงการนะพี่รู้ไหม
อย่าเพิ่งรีบลูกเพิ่งจะสิบหก
งานหยาบเลยนะทั้งนั้น
อ่ะอัปเดตงานเรานิดนึงละกันค่ะ อี พี สิบสี่เพิ่งจบไปเนอะเราเหลืออีกสอ่
ใช
ง อี พี ครับ
อี พี เดียวแล้ว
อี พีเดียวครับ
อี พีเดียวเหรอ
<laughs> มาถึง อี พี สุดท้ายแล้ววันอาทิตย์นี้
อ๋อ สุดท้ายที่เราจะได้ไปดูกับแฟนๆ
ใช
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เอาเป็นว่าเจอกันครับวันที่ยี่สิบเอ็ดครับกดบัตรได้หมดแล้ว
่
หมดแล้ว
แต่ว่าเจอกันรอบงานได้นะครับที่สยามภาวลัยนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้
หมดแล้ว เรามีอะไรหรือเปล่า
เออเรามีอะไรบ้าง
เรามีโชว์บอกเลยว่า ผมไปฝึกบริหารร่างกายมาเป็นอาทิตย์แล้วครับ
ตอนนี้ผมสนิทกับร่างกายตัวเองนะครับผมผมอยากโชว์ให้พี่ๆดูมากเลย
ผมไม่กล้าพูดว่าสนิทเลย
ใครคล่องที่สุดในการที่จะเตรียม
โอ้ เชนเลยครับ
เชนเลยครับ
เพลงเอาแล้ว
ผมเพิ่งแบบไปทำความรู้จักกับแบบเส้นประสาทใหม่ๆของผมมา
ไม่แต่คนที่เต้นเก่งเต้นบ่อยที่สุด
ใช ช่
คุณอ่าเมสซี่ว่ายังไงคะ
พี่กิต
เมสซี่กิดว่าไงสำหรับการที่แบบว่าเราไปซ้อมเต้นซ้อมอะไรเตรียมโชว์
จริงจัง
ครับผม ไม่คือ พี่กิตเอางี้เอางี้เราเราไม่งอนเขาคือเขาแค่เขาแค่พบกิตเราไม่งอนเขาโอเคปะ
แมสซี่แล้วแมสซี่แล้วเปลี่ยนแล้ว
เอาใหม่หนึ่งสองสามปั๊บมา
อ่ะปั๊บอ่ะ
มันก็สนุกมากเลยนะครับคือเหมือนแบบการที่เราได้ไป
นักแสดงมืออาชีพ
ซ้อมอะไรพวกนี้ทำให้แบบเรารู้จักกับร่างกายมากขึ้นต่อให้ผมเป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้วแต่ทำก็บางทีเราพอเราไปซ้อมเนี่ยเราก็พัฒนามากขึ้นไปครับผม
แต่เราเจียนทุกเวทีอยู่แล้วนะเวลาเต้นอ่ะ
ครับ
เราเจียนทุกเวทีอยู่แล้ว
อ๋อใช่ครับแน่นอนครับ
อ่ะพบหลักเตรียมอะไรบ้างคะสำหรับวันที่วันที่ยี่สิบพฤษภา
พบกฤษ
ใช้กับน้องๆแล้วก็ในเรื่องของการเรียนการเต้นการแสดงเพราะว่าด้วยความที่เป็นน่าจะเป็นงานแรกเนาะที่ perform ก็มีความตื่นเต้นครับแต่ก็จะทำให้มันออกมาดีที่สุด
อ่ะ อี พี สิบสี่ที่ผ่านมารู้สึกว่ามันมีแบบหลากหลายอารมณ์มากเนอะโดยเฉพาะ เอ็น จี ยังไงคะเราหลอกใครหรือเปล่า
หลากหลายอารมณ์เป็นไรครับพี่
ไปชอบโน่ได้ยังไงครับเนี่ย
จริงๆผมไม่ได้หลอกนะเพราะว่าถ้าทุกคนดูในเบื้องหลังอะ
หลัก
ผม spoil ตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้ว ว่าผมก็รักโน่ไม่แพ้ปุนแต่มันแตกต่างกันแค่
ความน่าเชื่อถือใช่ไหม
โน่ชอบปุนไม่ได้ชอบผมแค่นั้นเอง
มันจะห่วยแค่ไหนคะ Love Sick ของเรายังจะป่วยจนถึง อี พี สุดท้ายไหม
เอาเป็นว่าถ้ามันขมแล้วก็อาจจะต้องตบด้วยหวานครับผม
อ่าคู่ไหนจะหวานสุดคู่ไหนหวานสุด
คู่ผมครับ บอกเลยว่าหวานมาก
มีคู่ด้วยเหรอ
มีคู่ด้วยเหรอ
ฟี่ใครฟี่กับใคร
ฟี่กับใคร
ฟี่กับใคร
ฟี่ฟี่กับใครได้ครับตอนนี้ยังไม่มีสักคนเลย
อะไรเชื่อพี่กิต
เออ
เฮ้ย
เศร้าอ่ะเออเอิ้นพีทละเอิ้นพีทมีจริงไหมเอิ้นพีท
พีทเอิญมาครับ
พีทเอิ้นเอาเอาพีทเอิ้น
ใช่พีทเอิญพีทเอิญ
พี่ผมว่าเราพักเรื่องพีทเอิญดีกว่าเดี๋ยวมันจะมีคนเดินออกไปเดี๋ยวมันจะสับไม่ครบห้าคนนะ
เอิ้นเอิ้นพีทเป็นไงบ้างเอิ้นพีทมี moment ไหม
ไม่ไม่งอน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 ไม่เอาใหม่เอาใหม่
คือแบบมันต้องแบบ
เออ ใจเย็นใจเย็น
มันยังไงลูกอ่ะมันยังไงลูก
เขาบอกว่าความสัมพันธ์แบบอ่าเสาไฟฟ้าประเทศไทย
อ่าก็คือเป็นยังไงคะมันเป็นยังไงบ้างมันจะซิงแค่ไหน
มันจะซิกมาแบบ ซิกบ้า
ประมาณแบบซิกเดซิเบลป่ะ
ซิกมาไหนก็ผมว่าทุกคนต้องรอติดตามนะทุกคู่มันก็มีจุดจบ แตกต่างกันไปอยู่ที่ว่า
ถ้าจะจบแล้วเดี๋ยวไม่มีซีซั่นสองนะ
ไม่แน่ไม่แน่
ถ้าทุกคนอยากให้มีก็ลองเรียกร้องกันมาครับ
กระทืบไลค์ครับ
เพื่อ ผู้
อาจจะไม่ผมว่าผมว่าซีซั่นสองอ่ะไม่น่ามีหรอกครับแต่อาจจะมีเรื่องอื่นเรื่องใหม่
จัดใจดี เฮ้ย
เอ้ยเอาแล้วใครจะ
อุ้ย
spoil คะเรื่องนี้
โอ้โห
ถ้า
ครับ
ถ้าสมมติพูดถึงเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับ แม่ เอาเป็นว่านะครับพี่ๆทุกคนนะครับวอนนะครับตัดออกนะครับ เพราะว่า
เขาไลฟ์อยู่ตัดไม่ได้
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
แล้วถ้าพวกผมเข้าห้องดำอ่ะ
ก็โดน ก็โดนก็โดน
แม่
ไม่หาไม่มีใครหา ไม่มีหาแน่นอน
ดีครับเอาเป็นว่าไปคำถามต่อไปกันดีกว่าครับดีเลย
อ่ะคูเปอร์มาวินนะคะเป็นยังไงบ้าง อี พี สุดท้ายได้ลุ้นอะไรบ้าง
ก็ได้ลุ้นว่าแบบ อืม ก็
ทุกคนจะเข้าห้องดำหมด
อาจจะจบดีครับ
อะไรจบดี
ครับ
ก็คือจะบินตามกันไปเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ครับผมไม่ได้บินตามครับเอ้ย
เฮ้ยอย่าพูด
เฮ้ย spoil เหรอ
ทุกคนครับ
ไม่ใช่ครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เชนเขา
หนึ่งสองสาม
โกหกเขาโกหก
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ครับก็คือ เดี๋ยวก็เชนก็มีโอกาสที่จะบินตามไปนะครับ ใช่ไหมเชน
มีมีโอกาสอยู่ครับมีโอกาส
ใช่ หรือไม่ก็น้องมาวินอาจจะไม่ไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ก็รอลุ้นกันนะครับ เมื่อกี้เชนเขาพูดผิดเฉยๆครับ
จริงไหม อ่าครับผมเอาเป็นว่า Love Sick ของพวกเราสนุกมากนะครับแล้วก็ อี พี สุดท้ายครับผม
อ่ะฝากให้แฟนๆแบบรอติดตามไปเจอกันเนาะใครที่ไม่มีบัตรก็ให้ไปให้กำลังใจพวกเราได้
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าใครที่มีบัตรเตรียมตัวพบกับ Special Show จากพวกเราได้เลย
ส่วนคนที่ไม่มีบัตรก็รอดูวันอาทิตย์ได้ที่ช่องทาง เอ้า
ช่องเก้า
ช่องเก้าครับ กดสามสิบ
กด
แล้วก็ คนที่ไม่มีบัตรนะครับถ้าอยากเจอพวกเราวันเสาร์นะครับสามารถให้กำลังใจกันรอบงานได้ ก็บอกเลยว่า เนี่ยครับก็แบบที่พี่กิตบอกนะครับ อืมโอเคนะครับ
โอเคเนาะเจอกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ก็เจอกันก่อน